ชาวบ้านเขาใส่โง้
บ้านเดียวกับเขา ปรากฏแต่หลายสุด
บ่เลิกปานใดติน้ำ เอาขึ้นมาหลายๆ โลด <laughs> พยายามโง้ นั่น มีอยู่นั่น
โอ้ ปลาหลาด
ปลาหลาดบ่
ปลาหลาด โอ้ย ปีกายถืกแท้ถืกว่า
แม่นหวา นะ ลองดู ใสๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เด้ ได้อยู่เด้ โอ้ นี่ มีปู นี่มีปลาหลาด ปลาหลาดคือปลากระทิง ไปขึ้นปลานี่ ใช่ ว่าปลาปานมันวะ นี่ โอ้ ปลาเป้าก็มี นี่ ปลาเป้า โอ้ ตัวนี้เบื้องนี่หลายเด้ เบื้องนี่นะ
ใส่สองหลัง หมู่สี่หลังบ่ได้เอามาใส่สอง
หากินแบบสบาย <laughs> บ่ต้องออกแห้ง แรงใส่ไว้มือสามายามเอา
น้ำมาท่านอันนี้
โอ้ปลาเป่าตัวใหญ่ๆเลยปลาตัวใหญ่ เนี่ยขึ้นมาเบิ่ง เบิ่งหลังนั้น เอามาทางนี้เด้อ ใส่แต่ขาบานเขาเนาะปืนขาเนาะ
ใส่แต่ขา
นี่ เดี๋ยวไปมือนี่ อาหารมือนี่
แต่ก่อนหันเขามันถือกุ้งเลยเป็นสองสามถ้วยบนไหนกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่กุ้งแม่น้ำนี่มัน ปลาปาน นี่ปลา อย่างมันเดินนี่ปลาขับของวะ
ปลาขับของ
นี่ปลาขับของ แล้วตัวนี้ปลาเป้านี่ เนาะ
ปลาเป้า
แต่มันกัดมือ <laughs> กัดมือนี่เว้ย
กัดมือเจ็บปั๊บ
ขาดดูแลนี่ตัวหน่อยมันนี่ มีปลาอย่างอีก อันนี้ปลาน้อยนี่ นี่ปลากระทิง เป็นปลากระทิง ປາຄັບຂອງ ກຸ້ງແມ່ນ້ຳ กินดิบก็ได้นะ กุ้งแม่น้ำนี่นะ กินกันแบบดิบนี่ ດຽວກິນໃຫ້ເບິ່ງ.
ກິນໄດ້ເລີຍ
ເນາະ.
ນີ້ມັນບໍ່ທັນຖືກ ເຂົາຖືກ ໂອ້ຍ ທົນຂົ້ວຊັ້ນບໍ່? ມັນບໍ່ທັນຖືກ ຖືກກຸ້ງນີ້ແຫຼະສ່ວນຫຼາຍ.
ກຸ້ງແມ່ນ້ຳນີ້ ກຸ້ງແມ່ນ້ຳໂຕໄຂ່ໃຫຍ່ໆ ນີ້ ไอ้ชอบตัวที่สอง
ຮະ? ບໍ່
ຄລິບນີ້ຈົບເທົ່ານີ້ ອອກຫາປາອີກມື້ນີ້.
ໂອ້ ໄປໄດ້ໄກເຕີບເດີຈີເນີ. ເອົາ ນີ້ຄືວິທີຫາປາຂອງຊາວບ້ານ ເຊົ້າມາແລງມາ ເຂົາກໍມາຫາກັນແບບນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າ 2-3 ວັນນີ້ປາຖືກມອງຫຼາຍໆ. ຄວາມຍາວຈັກກິໂລ?
ນ້ຳບໍ່ເລິກດອກນີ້ເນາະ ປະມານພຽງ ເປັນໄງ ແມັດປາຍ ປະມານນີ້ແຫຼະ ແມັດກວ່າໆ.
ລົງໄປຮອດພຸ້ນມັນຊິຕື້ນ.
ເມື່ອຄືນເຫັນຊິແລ່ນໄປຫ້ວຍເດືອນລຳ ມັນໄດ້ບໍ່ຫຼືບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຖາມມັນ.
ມີແຕ່ຕົວໜຶ່ງ.
ນັ້ນ ໄດ້ໜຶ່ງຕົວ. ໂອເຄ.
มันมาเป็นหมู่
ตีมันสิถือเป็นหมู่
เชียงปากหมูเลี้ยงหมูนี่
ตัวเดียวบ่ ไม่อีกว่า
นั่น
พอเนาะ
มาเพาะหน่อย ตัวที่สอง
เนี่ย ตัวสุดท้ายมัน ยังมีอีก
อีกนี่ ยังมีอีกบ่นี่
เบิดแล้ว
อีกตัวหนึ่งซะ
อ้าวยังมี
อ้าวอีกตัวหนึ่งนะ นี่ ถือว่าดีอยู่ดีอยู่ซ้ำนี่ ถือว่าดี เอิ้นปลาหยังว่าตัวนี้ ตัวนี้ปลาขาว ตัวนี้ปลาเพาะ
ปลา
ปลากลาง
ปลาตาไซ
ใช่ปลาแข ปลาตาไซตัวหนึ่ง ใช่ปลาแขนะ
ปลาแขน้อยพี่
แขน้อยนี่ เอ้ย นี่ปลาแขน้อย คือแขนี่แหละมันว่า
ตาติด
รวมแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัว ถือว่าดี ถือว่าดี ถือว่าดี